ไปบิ๊กซีมา
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปมานี่เลย
มิกบางใหญ่เนี่ยเหรอ
โอ้ ไม่ได้ไปมันคิดถึงมานี่เลย เหมือนเดิมรักเหมือนเดิมมาโด
รักนะไก่อ้วน
ก็ดูเด็ดตังเต็มเลย
เอามาจากบ้านหนู
มาโชว์เฮ้ย อะไรวะ
เรา
แต่จริงๆเขาบอกร้านทองที่นี่ร้านนี้ใหญ่สุดแล้วไหมอ่ะ
มีร้านเดียวว้า
<laughs> ขายดีไหมขายดีไหม
ขายทองจ้ะพอได้อยู่
โอเคนะได้ละได้เลย สวัสดีครับผมไก่ เอสซี วันนี้ก็พามาพบกับ การเดินสนามพระเครื่องวันนี้เป็นงานประกวดพระที่ เขาเรียกอะไรเดีย ปากทางวัดไทรนะเป็นตลาดสนามพระเครื่องแหละแต่วันนี้เขาจัดงานประกวด เราก็ วันนี้มาช่วยงานเป็นกรรมการนะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราเจออะไรบ้างในงานแล้วก็ไอ้พวกไอ้เอไอ้อะไรอะต้อมสับปะรด ไอ้พวกนั้นอ่ะมันทัดได้อะไรกันบ้างไอ้แบงค์ภาษีเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไร
นี่เพิ่งมาเหรอเนี่ย
ใช่เพิ่งมาพี่มาช่วยงานเขาเฉยแล้วก็เดี๋ยวไปเดินดูในสนามก่อนพี่ครับ
ไปบิ๊กซีมา
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปมานี่เลย
มิกบางใหญ่เนี่ยเหรอ
โอ้ ไม่ได้ไปมันคิดถึงมานี่เลย เหมือนเดิมรักเหมือนเดิมมาโด
รักนะไก่อ้วน
ก็ดูเด็ดตังเต็มเลย
เอามาจากบ้านหนู
มาโชว์เฮ้ยอะไรวะ
เรา
แต่จริงๆเขาบอกร้านทองที่นี่ร้านนี้ใหญ่สุดแล้วไหมอ่ะ
มีร้านเดียวว้า
<laughs> ขายดีไหมขายดีไหม
ขายทองจ้ะพอได้อยู่
โอเคนะได้ละได้เล่นนะขายดีเดิน ดีครับ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
ทำไมสวยจังอ่ะ
ทำไมทันใช้อ่ะ
ก็ตั้งตอนทำตั้งใจทำเลยกระหน่ำออกมาเป็นอย่างนี้เลย
ไม่ทำไมลูกทันใช้เรา
ใช่ทุกวัน นี้มันสูงกว่าผมแล้ว เด็กกำลังโตโตเร็ว พี่สบายๆอยู่แล้วแถวบ้านด้วย
นี่มาทำอะไรกรรมการ
ขอให้มาเดินเล่นตรงเนี้ย นี่อันเท่าไหร่เนี่ย
เอาบาท
โอ้ยไม่ใช่นี่หว่าเรามองผิด
ใช่ป่ะ
เราไปมองอะไรไม่มองเป็นเพราะรวยกระถินยืนเหรียญเหมือนกันเป๊ะ วันนี้ยังไงท่วมท้นล้นตลิ่งไหม
โอ้เงียบ
<laughs> สู้ๆเฮงๆลูกพี่
ครับอาจารย์ไก่ เอสซี
นี่เขาบอกว่าใช่ชื่อคนชื่อพี่เล็กสัมพันธ์แล้วครับเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เขาหาตัวอยู่นะนี่เล็กสัมพันธ์คนนี้แหละ
เล็กหลักร้อย
ที่เขาบอกว่าสลัวสลัวเนี่ยเอาเรื่องกันนะ
ไม่ใช่เหรอครับ
แล้ว
<laughs> จันทูขายดีไหมเนี่ยช่วงนี้
พอได้ครับ
งานนี้พอได้เต่าเท่าไหร่เนี่ยเต่าเนี้ย
แยกจากกันนะ
อันนี้เป็นมะเฟือง ปี
อ๋อ
33อันนี้เป็นมะเฟืองปี33และอันเนี้ย หลวงพ่อมาสร้างปี35ซึ่งเป็น87รุ่นแรก เนี่ย แต่จริงๆมะเฟืองเนี่ยมาสร้างปี33 ครับ
อ๋อ ก็คือมะเฟืองเดี่ยวใช่ไหม
เป็นมะเฟืองมาก่อนแล้วก็เอาหลวงพ่อมาครอบอีกทีหนึ่งตอนปี35ก็มะเฟืองก็ยังพอมีเห็นนะแต่ก็ไม่สวยแล้วใช้น้ำหมดมะเฟืองส่วนมากจะมิดเลย
จะได้น่ารักดี
น่ารักดีน่ารักดี ถ้าเอาแบบราคาเรา guideline กันนะสภาพเนี้ยให้อยู่กับ rate ประมาณ12 13ไม่เกินเนี้ย
เมื่อวานเนี่ยต่อเขา12.5ไม่โดน
ก็เลยต้องซื้อเลยเพราะหลวงปู่มาแล้ว
มา13
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
โอ้ยนี่มันยูทูบเบอร์นี่หว่าเนี่ย
อ้าวยูทูบเบอร์
เอาไอ้เหี้ยเห็นอีก
เยี่ยสวัสดีครับยัง ก็วันนี้นะครับ กรรมการตัดสินพระก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับชุดเราที่เคยทำกัน งานส่งพระวันนี้ก็ทำงานง่ายมากนะครับเป็นไงบ้างแบงค์วันนี้ง่ายเนาะ
ก็โอเคอยู่พี่ราบรื่นอยู่กำลัง
รับลื่นเอาง่ายๆเลยตีลังกานั่งเลยนั่งรอได้เลยแล้วก็วันนี้มีตีถ้าข้ามมาช่วยได้คนหนึ่งก็เบาใจไปอีกเยอะเลยนะครับ
ทยอยมาเรื่อยๆตอนนี้
พระหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าที่ไหนก็มีส่งทุกที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับที่ไปมาก็มีส่งที่แต่งานเนี้ย เป็นงานที่ทำงานง่ายมากที่สุดตีลังการอได้เลยนะครับแต่ก็ถือว่า
มีมาเรื่อยๆครับตอนนี้
มีมาเรื่อยๆแต่วันนี้ก็เนี่ยเข้ามา10
มาเรื่อยๆ
กว่าองค์แล้วนะครับซึ่งมันเป็นงานที่ชนกันหลายที่ต้องเข้าใจด้วยวันนี้นะครับเราชนหลายที่ที่ไหนบ้างนะ
ลำปาง
ลำปางอะไรนะแล้วก็ที่อะไรนะ
ล
ลงสี
งสีอะลงสีแล้วว่าใส่
วัดไซ3ที่มันชนกันแต่วันนี้ก็โอเคเรามีพวกของเราอยู่แล้วนะครับมาส่งกันพระสวยก็เอาไปแค่นั้นเองก็มีทีมงานคุณภาพคัดกรองเป็นอย่างดีนะครับก็ถือว่าต้องขอบคุณสถานที่ด้วย ปากทางวัดไทรนะครับได้จัดงานขึ้นมา ก็ เนี่ยนั่งรอกันเหล็กเขกขายหมดเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันตอนนี้ก็ของส่งก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูกัน ก็วันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นกรรมการทำงานง่ายนั่งคุยนั่งเล่น Facebook กันสบายๆนะครับ
ชิวๆครับวันนี้ชิวๆครับ
ชิลๆครับก็ เดี๋ยวไปดูนะครับว่างานหน้าหลวงปู่หลิวเนี่ยโต๊ะหลวงปู่หลิวเนี่ยจะไปอยู่งานที่ไหนนะครับ
น่าจะไปเจอกันกอบกุลแล้วแหละรอบต่อไป
เดี๋ยวเจอกันกอบกุลนะครับประมาณต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนธันวาก็มาดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมสำหรับวันนี้ก็ใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับแล้วก็สนับสนุนหลวงปู่หลิวโต๊ะนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยผมก็ทีมงาน กรรมการหลวงปู่หลิวก็วันนี้ต้องขอตัวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ